สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ gameplay ใหม่ที่จะมีการปรับมาในวันที่ 9 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็มีปล่อยออกมาให้เราอ่านกันแล้วนะสำหรับ gameplay ใหม่แบบ Deep Dive นะครับ นี่เลยนะ ที่ผมขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็มีให้อ่านกันในเว็บของ EA Sport FC Mobile เลยนะครับผม ก็รายละเอียดทั้งหมดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะสำหรับ gameplay ใหม่ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นส่งบอลเกมรับ แล้วก็พวก skill พวกสนามใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ มีอัปเดตมาหลายอย่างเลยนะสำหรับ gameplay ใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ID Password หรือ EID ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ Gameplay ใหม่ที่จะปรับมาอย่างแรกนะครับ ในวันที่ 9 ก็คือการส่งบอลนะ การส่งบอลในที่นี้ก็จะเป็นการส่งบอลเลียดนะครับ อย่างแรกที่เขาเขียนอธิบายไว้นะครับ ว่าจะปรับมาก็คือ ground to pass นะ ground to pass ก็คือการจ่ายเผื่อการจ่ายทะลุช่อง หรือการกดปุ่มสีเหลืองนะครับ ในตัวเกมนะง่าย ๆ อันนี้ ก็คือจะมีการจ่ายเผื่อที่ดีขึ้นนะครับ จ่ายไปในพื้นที่ว่างได้ดี จ่ายไปในพื้นที่ที่ได้เปรียบ แล้วก็ทำให้บอลเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ดีขึ้นนะครับสำหรับการจ่ายทะลุช่อง แล้วก็มีให้เราดูด้วยนะ เป็นตัวอย่างเห็นไหม จ่ายพื้นที่ว่างนะครับ นะจ่าย through นะครับ อันนี้ด้วยนะ ตัวอย่างนะครับ เห็นไหมจ่ายไปพื้นที่ว่างนะ แล้วก็เล่นบอลต่อได้เลยนะครับ ลากไปยิง ประมาณนี้นะครับผมภาพตัวอย่าง ต่อไปที่ปรับมาก็คือ regular ground pass นะครับ regular ground pass เนี่ยก็คือการจ่ายบอลเลียดแบบตรงตัวเพื่อนนะครับ การจ่ายบอลเลียดแบบตรงตัวเพื่อนเนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้น เร็วขึ้น แม่นยำเชื่อใจได้ หลีกเลี่ยงกองหลังหรือเกมรับของอีกฝ่ายได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าถึงตัวเพื่อนได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะที่เขาเขียนเอาไว้นะครับผม ก็คือง่ายๆอ่ะทั้งเลียดแบบเผื่อแล้วก็เลียดแบบตรงตัวมันจะดีขึ้นหมดเลยนะครับ คือจากเดิมก็ดีอยู่แล้วป่ะผมว่า อันนี้ก็ดีเข้าไปอีก meta มาแน่นอนนะ การจ่ายบอลเลียดนะครับผมการเปิดโหม่งก็ยังยากเหมือนเดิมนะ การเปิดโหม่งไม่ได้มีการปรับมาเลยนะครับ ดังนั้น patch ใหม่เนี่ยผมว่าการจ่ายบอลเลียดน่าจะโหดกว่าเดิมอีก อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะ การส่งบอลแบบ regular ground pass นะครับ เห็นไหมแม่นยำแล้วก็ทำประตูได้เลยนะครับ นอกจากเกมบุกที่ดีขึ้นแล้วนะครับ ในการจ่ายบอลเลียดเนี่ย เกมรับก็จะมีการปรับปรุงด้วยนะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการ tackle นะครับ ถ้า tackle สำเร็จนะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดการเสียหลักหรือเซล้มได้นะครับ ที่เขาเขียนเอาไว้นะ ก็คือการ tackle แบบยืนนะถ้าสำเร็จนะ ก็จะทำให้เราเอาบอลกลับมาครอบครองได้ง่ายขึ้นอันนี้นะครับตัวอย่าง เนี่ยกลิ้งเลยนะเห็นไหม คนเสียบอลหรือโดน tackle สำเร็จนะครับผมง่ายๆนะกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่จะปรับมานะเกี่ยวกับเกมรับก็คือการไล่บอลจากด้านหลังนะครับ ปกติการไล่บอลจากด้านหลังเนี่ยเราเหมือนจะติดอยู่ข้างหลังของอีกฝ่ายหนึ่งถูกไหมเขาเขียนอธิบายไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าของใหม่ที่จะปรับมาเนี่ยจะทำให้เรามีจังหวะมีเหลี่ยมอะไรได้ดีขึ้นนะในการที่จะแบบเหมือนแทรกตัวไปแซงเขาไป tackle เขาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ patch ใหม่ ก็คือทำให้การไล่บอลจากข้างหลังอะทำได้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจังหวะหลุดเดี่ยวเงี้ย จะชิวๆไม่ได้แล้วนะ ต้องระวังโดนแย่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับเห็นปะวิ่งไล่มานะ ปกติเราจะติดอยู่ด้านหลังเนี่ยเราจะไม่สามารถแทรกมาแบบนี้ได้ เออแต่ว่า patch ใหม่เนี่ยเราจะแทรกตัวเข้าไปได้นะเห็นปะ ภาพตัวอย่างทั้งสองอันนี้นะครับ เนี่ย เอาเรื่องนะผมว่าดีนะเนี่ย ปกติหลุดเดี่ยวคือโดนแน่ๆ แต่นี้ยังพอมีลุ้นนะที่จะแย่งบอลคืนมาได้ อีกอย่างหนึ่งที่จะปรับมาก็คือ skill move balance นะครับ โดยการปรับ skill move เนี่ยก็จะปรับตาม Community Feedback นะ ก็คือชุมชนนะหรือคนส่วนใหญ่บอกว่าถ้าไหนโกงอะไรเงี้ยเขาก็จะ nerf ให้มันใช้ยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอกไข่นะ ปกติมันพุ่งมันเร็วใช่ไหมเขาก็จะปรับให้มันช้าลงหน่อยนึง Open up fake shot เนี้ยไอยิงหลอกเปิดทางเนี้ยเขาบอกว่าโกงใช่ไหมเขาก็จะ nerf นะครับ แล้วก็มี Step Over and Exit ไอ้ท่าสับขาหลอกครับ ที่สับแล้วมันพุ่งจัดๆเลย อันนี้เขาก็จะทำให้มันไม่พุ่งมากนะครับ Rainbow นี่ก็โดนปรับนะครับ ปกติมันจะสูงแล้วก็ไกลด้วยนะ มันก็จะทำให้เตี้ยแล้วก็สั้นลงนะครับสำหรับ Rainbow บางทีคนใช้เก่งๆก็น่าจะโกงอยู่ว่า Rainbow ของเก่าอ่ะ ของใหม่ก็จะไม่โกงเท่าของเก่านะไม่ง่าย แล้วก็ skill เนี่ยมันเหมือนจะโดน nerf เนาะหลาย skill เลยนะที่เขาฮิตกัน แต่ว่ามันก็มีการแอบ buff มานิดนึงด้วยนะข้างล่างเนี่ยที่เขาเขียนไว้นะครับ มันบอกว่า remove the skill move stun effect in head to head นะครับ stun effect คืออะไร เท่าที่ผมเข้าใจผมคิดว่าน่าจะเป็นการใช้ skill รัวๆป่ะ มันจะใช้ครั้งที่ 2 แล้วอืดอะปกติตอนนี้มันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าถ้ามัน remove เนี่ยคำว่า remove คือแปลว่าเอาออกเลยนะ แสดงว่าการใช้ skill แบบติดๆกันอ่ะมันอาจจะทำให้ใช้ได้ความไวปกติเท่ากับรอบแรกเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย คือมันก็การเลี้ยงบอลก็ง่ายเหมือนเดิมป่ะผมว่า ต่อให้มันท่าต่างๆ มันโดน nerf ลงไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่าถ้าใช้ skill move ได้รัวๆแบบ lane change รัวๆเงี้ย คือแม่งอย่างโกงนะ <laughs> เออ แต่อย่างว่ามันบอกว่ามันปรับกองหลังมาด้วยป่ะ มันบอกว่าเนี่ยจะทำให้แฟร์นะครับ การเลี้ยงบอลกับกองหลังเนี่ยมันจะทำให้แฟร์มันบอกมันเขียนไว้อย่างเงี้ย คือมันไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ของจริงอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนึง ถ้ามันลบ stun effect ออกจริง ๆ เนี่ย ได้ lane change กันรัวๆแน่นอนอ่ะ เออ เดี๋ยวรอดูนะตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะมีอัปเดตมานะครับ ก็คือสภาพอากาศของสนามแบบใหม่นะ ก็จะเป็นแบบหิมะตกนะครับ ตามในรูปนี้เลยเนี่ย ก็สวยอยู่นะ เออ ผมชอบนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมองบอลยากนิดนึงอ่ะเพราะว่าในเซิร์ฟ test อ่ะเส้นเป็นสีแดงนะลูกบอลก็สีแดงนะบางทีเลยมองยากหน่อยนะครับแต่ว่าสวยอยู่ เดี๋ยวตอนอัปเดตมาจริงๆเนี่ยลูกบอลเราน่าจะเปลี่ยนสีได้อยู่อาจจะมองง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีการอัปเดตหน้าตาของนักเตะใหม่ด้วยนะครับทั้งหมดมากกว่า100ตัวเลยนะที่อัปเดตมานะแล้วก็มียกตัวอย่างให้เราดูไว้เนี่ยประมาณ9คนนี้เลยนะครับแล้วก็มีภาพให้ดูด้วยเนี่ย ตามนี้เลยนะที่จะอัปเดตมาหน้าตาของนักเตะใหม่นะครับ เดี๋ยวเต็มๆก็ต้องไปรอดูในตัวเกมอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมีให้ดูแค่9คนนะครับ แต่ว่าที่มันอัปเดตบอกว่า100เลยปะมากกว่า100ด้วยแต่ประมาณนี้นะคร่าวๆว่าจะมีการอัปเดตหน้าตานักเตะนะครับแล้วก็มีอัปเดตอื่นๆเพิ่มเติมมาด้วยนะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นปรับปรุงความยากของบอทนะในโหมด PVE นะครับอันนี้ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะสำหรับบอทที่เราเจอนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการเป่าหมดเวลาของผู้ตัดสินนะครับในท้ายครึ่งแรกถ้าเราบุกอยู่เนี่ยมันจะเป่าหมดเวลาช้าลงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมุมกล้องนะบางมุมกล้องเนี่ยมันจะบั๊กหรือเห็นอัศจรรย์อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแก้มานะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผู้รักษาประตูนะหันหน้าเข้าหาตาข่ายและเสียประตูหลังจากเซฟและรับบอลในครั้งแรกก็คือเซฟรอบแรกแล้วมันชอบ ง่ายๆมันจะทำให้ดีขึ้นนะอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับโกเหมือนกันนะก็คือเซฟลูกแรกไปแล้วแล้วมันจะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้โกอ่ะอันนี้ก็จะแก้ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแก้มุมกล้องในการฟรีคิกนะบางทีเรากดฟรีคิกไปใช่ไหมบอลมันไปแล้วแต่มุมกล้องมันยังค้างเป็นแบบฟรีคิกอยู่เหมือนเดิมอ่ะมันไม่ปรับเป็นมุมแบบปกติให้เรานะบางทีมันก็เล่นไม่ได้ถูกป่ะอันนี้ก็จะแก้นะครับแล้วก็แก้ปัญหาการเลือกตัวเตะฟรีคิกนะเราตั้งไว้ตัวหนึ่งแต่มันดันเอาอีกตัวหนึ่งมาให้เรานะครับอันนี้ก็แก้เหมือนกัน แก้ปัญหาผู้เล่นฝ่ายโจมตีจะหม่งบอลขณะได้รับ ground pass อ๋ออันนี้ลูกเลียดบางทีมันจะหม่งนะลงไปนอนหม่งกับพื้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็แก้นะครับแล้วก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับท่าดีใจของนักเตะ Trick or Treat นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มท่าดีใจของโคพาเมอร์นะอันล่างสุดเนี่ย เฮ้ยท่าหนาวอ่ะของโคพาเมอร์แน่นอนตัวนี้ไม่มีท่าของคนอื่นอยู่แล้วนะอันนี้ทั้งหมดก็น่าจะประมาณเท่านี้เลยนะครับที่เขาจะปรับมาในวันที่9นะครับตามที่เขาอธิบายไว้ในเว็บของ EA Sport FC Mobile เลยนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับ gameplay ใหม่แล้วก็อะไรใหม่ๆที่จะปรับมานะก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวไงถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะในคลิปต่อๆไปนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันคนละทีส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม EA Sport FC Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย